สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ คลิปนี้เอาความเดิมมาเล่าก่อนนะครับ เบิ่งรถ 10 ล้อเก่าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีเงินจั่งสิซื้อรถ 10 ล้อใหม่ <laughs> มีเงินเด้พี่น้องเด้ <laughs> บ่มีเงินนะครับ นะครับ อยู่กับไอ้กระป๋องสองสีพี่น้องนะครับ ไอ้ฟอร์ด 6600 นะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ลงสู่จอนะครับ แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นแปลงที่จะให้ดูก่อน ก่อนที่มันจะเป็นแปลงในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเป็นแปลงอ้อยนะครับ ที่เราเตรียมตัดส่งโรงงานนะครับ เป็นช่วงที่เราตัดออกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ สภาพแปลงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นอ้อยตอ แล้วเราก็โละทิ้งนะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งอ้อยพันธุ์รุ่งเรืองหรืออ้อยเค ผมจำชื่อพันธุ์บ่ได้ครับ น้องก็จำบ่ได้ มันเป็นอ้อยลำใหญ่ๆ นะครับ เบิ่งไอ้กระป๋องไปก่อนเด้อ บ่ขายเด้อครับ เนี่ยฮักมันได้รถคันนี้เด้อ รถประจำตระกูลเด้ เบิ่งอยู่ เบิ่งฮีโน่วิกเตอร์ 380 กับอีซู FXZ เนี่ย คันแม่นซื้อใหม่วะ มักสองตัวเนี่ยนะ นั่นนะครับ เป็นภาพเดิมก่อนอยู่นะครับ เนี่ยครับ สภาพแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับ ผมจะให้ดูมันเป็นแปลงอ้อยปัจจุบันมันเป็นแปลงอ้อยนานะครับเด้อ นะครับ ปีนี้ก็ยังไม่ได้ลงสู่จอกันนะครับ ลุงคูณเพิ่นประจำอยู่ในนี่แหละ นี่เป็นภาพเก่าอยู่ได้อพี่น้องนะ เพราะว่าหลังปีใหม่ปี 67 ยังสิได้คิวตัดนะครับ เพราะว่าเราเป็นโควต้าเล็กนะครับ เฮาบ่ได้ติดหนี้โรงงานแล้วนะครับ เลยบ่ได้ฟ้าวนำดอก คันเพิ่นสิเร่งหลาย เฮาก็สิปลูกมันเบิดแหละ บ่เฮ็ดแล้วอ้อย <laughs> นะครับ มันกิโลละ 4 บาท 5 บาทเนี่ย ตันละ 5,000 เนี่ย โอ้ย บ่มีคนปลูกแล้วอ้อย <laughs> เนี่ยนะครับ ดูสภาพแปลงนะครับ เป็นอ้อยตอ เราโละทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่ ซึ่งเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยนะครับ เป็นคลิปใหม่นะครับ ที่จะให้ดูอ้อยนะครับ ผมขึ้นต้นว่าจำชื่อพันธุ์มันไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ มันเป็นอ้อยตอหลายตอแล้วนะครับพี่น้อง มันบ่ใหญ่แล้วเลยเซานะครับ โละถิ่มเป็นอ้อยจำชื่อพันธุ์บ่ได้นะครับ อ้อยเคหรืออ้อยรุ่งเรืองเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งภาพนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอ้อยปลูกใหม่นะครับ ปลูกเดือนตุลา เป็นพันธุ์อ้วนๆ นะครับ ก็คือมาจากแปลงนี้แหละครับ พันธุ์มันจะเป็นลำเนี่ยนะครับ ลำใหญ่ๆ มันอ้อยตระกูลเคอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ หรือว่าพันธุ์รุ่งเรืองอะไรนี่แหละนะครับ น้องก็จำชื่อพันธุ์กันไม่ได้นะครับ มันจะลำใหญ่ๆ อ้วนๆ นะครับ แต่ว่าเหมือนลักษณะว่ามันทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ แล้วก็มันก็แตกกอไม่ดีเหมือนขอนแก่น 3 นะครับ จักพันธุ์มันหยังได้พี่น้องหู้กับ บอกกันได้ออันนี้มันเป็นอ้อยตอนะครับ เราย้ายจากฝั่งนี้นะครับ มาปลูกฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าผมชอบตรงที่มันใหญ่ๆเนี่ยก็คิดว่าน้ำหนักมันจะดี นะครับ แต่ว่า น้องบอกว่ามันไม่เท่าไหร่ นะครับสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ เป็น อ้อยตุลาอ้อยปลูกใหม่นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นอ้อยตอเดี๋ยวก็จะได้โละแล้วครับ ปีนี้แหละนะครับ ก็เราก็มาบุก ไร่อ้อยเต็มๆนะครับ หลังจากที่ดูแต่มันสำปะหลังนะครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ก็ จะโฟกัสนะครับ อยู่ให้อ้อยนะครับ ให้มันนะครับ ให้เขา เนี่ยนะครับ เป็นในไร่ของเรานะครับ บางนี้มันจะเป็นอ้อยหน้าเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นไร่หน้าเก่า คลิปเก่าก็มีอยู่แต่ว่าสิมาแปะให้เบิ่งนะครับ เนี่ยนะครับตัวฝั่งขวานี่ก็คืออ้อยตอเด้อ พันธุ์ที่หาซื้อพันธุ์มันบ่ถือกันแหละจากมันปลูกกันต่อๆมานะครับ ยังเป็น อ้อยตออยู่เนี่ยพี่น้องอ้วนๆเนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็จะไปของเขาแหละครับ อ้อยเนี่ยเขาจะไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอาชีพอ้อยเป็นอาชีพที่ สอนให้โลภ <laughs> มันทุกอาชีพแหละครับมันให้โลภหรอกครับ เพียงแต่ว่า เราทำเราก็อยากจะมี ได้เงินนะเนาะ เขาก็บอกว่าเราทำเราไม่ได้ทำเอาโล่นะครับบางคนก็บอกอย่างนั้น มันก็จริงๆอะครับ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนนะครับ พี่น้องเด้อ ปุ๋ยเขาก็ซื้อนะครับ แปลงของเราเนี่ยนะครับ ใส่ปุ๋ยสรุปเนี่ยนะครับ มัน3ครั้งนะครับ นับครั้งที่รองพื้นด้วยนะครับ รองพื้นนี่ก็แล้วแต่ปุ๋ยว่าจะได้ ยังไงนะครับ บางทีก็16 8 8นะครับ แต่สมัยตะกี้ก็15 15 15นะครับแต่15 15มันสูตรเสมอนี่มันแพงเลยพี่น้องไอ้ ราคาถีบเงินไป1,400 1,500ผมเด้ ใส่ครั้งที่2กับ2เดือน3เดือนก็มาใส่กับ16 8 8กับหยอดธรรมดาเนี่ยแหละครับพี่น้อง ตอนใส่ก็ ฝังปุ๋ยก็ใช้ รถนะครับ แทรกเตอร์ B21 นะครับของเราแต่ว่าก็ นานๆก็ได้ใช้นะครับ มันที่อยากหกอยู่หรอกพี่น้องอันนี้เป็นอ้อยปลูกไม้มันห่างๆเดี๋ยวผมจะหาคลิปเก่ามาแปะให้ดูเหมือนเดิมว่า แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมรีวิวเรื่องของ การทำ เกษตรในรูปของนิติบุคคลนะครับ แปลงนี้ที่กับคุณพ่อ มา มาซ่อมแซมมันอยู่นะครับ มาตัดหนอ เอาไปปลูกตรงที่มันไม่เกิดนะครับ มันก็ผสมกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะแตกกอไม่ดีเหมือนขอนแก่น3ลำมันจะอ้วนๆโดขึ้นมาอันเดียวนะครับ มันจะไม่เป็นกอนะ มันแตกบ่ดีนะพี่น้องเห็นไหม มันลำใหญ่อยู่แต่ว่ามันคือส่งสีหนักนะแต่ว่ามัน เขาเห็นยังมันฟาวบ่ มันฟาวข้างในนะ เนี่ยนะครับ รถคีบเรารถ ลุงคุณเราก็อยู่ตรงนี้แหละครับแต่ว่าถัดไปนี่จะเป็นอ้อยตอครับ ซึ่งเราเอาออกไม่หมดนะครับข้างบนก็จะเป็น นาข้าวนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นแปลงที่เราใช้ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับเดี๋ยวก็โละหมดแล้วครับเดี๋ยวพ่อก็โละหมดแล้วเพราะว่าลำมันเล็กแล้วครับ เห็นว่ามันอ้อยทั้งอุดรมันบ่มากันน้ำด้วยพี่น้องเห็นบ่ มันน้ำขังมันเป็นไร่นาเก่าครับ มันก็ได้สำนี่แหละพี่น้องมันเป็นอ้อยนา ใส่ปุ๋ยเทื่อที่2ก็เป็น1688นะครับจาก3เดือน2เดือน3เดือนแต่มีเงินนะมีเงินครับบ่มีปัญหาดอก ผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ใส่แต่ละ4-5เทื่อเพิ่นละเอาจนมันไปบ่ไหว ฉีดยาคุ้ม ไว้นะครับยา เทื่อสุดท้ายก็21 14 21หัวท้ายหนักนะครับเน้นความหวาน อยู่อีก2เดือนสิตัดผู้ลังคนเขาเจ้าก็ไปใส่เด้ผู้ลังคนนี่คือหมายว่าบางคนเขาเจ้าก็ไปใส่เด้พี่น้อง นะครับขวามือนี่จะเป็นอ้อยตอนะครับ สังเกตว่าการเจริญตัวก็จะไม่ห่างกันเท่าไหร่เห็นมันกระโพกกระเพกก็คิดว่ามันสิบ่งามหรอกพี่น้องเอ้ย นะครับ ซ้ายมือนี่เป็นอ้อยต่ออ้อยตุลา นะครับ ตุลานี่คืออ้อยปลูกใหม่ นะครับเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเป็น อ้อยตอส่วนใหญ่มันจะไม่เป็นราคานะครับเราก็จะเอาไว้ตัด ส่งโรงงานเองนะครับเฮ็ดโควต้าเอาเอง โควต้ากับบ่หลายดอกพี่น้องบ่กี่ร้อยตัน อันนี้มันอยากล่ำหน่อยอยู่เด้นี่ นะครับ ไก่เบิ้งให้อ้อยไปน้ำพี่น้องเดี๋ยวสิข้ามไปฟังบุญ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดือนธันวานี่ก็จะเริ่มตัดแล้วโรงงานก็จะเริ่มเปิดแล้วก็จะได้พบกับทีมงานลุงคุณเด้อกับน้องไส้ รถคีบฟอร์ด สี ฟ้าครับกับรถ10 ล้อเป็นที่ประจำอยู่หน่วยรถเท่านั่นแหละครับ เพราะว่าเราไม่ใช่โควต้ารายใหญ่นะครับ ก็ทำพอเลี้ยง ทำมากมันก็ อยากทำมากกว่านี้แต่ว่าแรงมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันก็ติดหนี้ไปเยอะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้โรงงานก็พอมีเงินเหลือใช้ ส่งลูกส่งหลานเรียนนะครับ ให้ลูกให้หลานได้ใช้บ้างนะครับ ก็เป็นรายได้อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมถึงหันมาทำช่องแล้วก็พอ อยากจะนำเสนอไอเดียมันก็จะหมุนกันอย่างนี้แหละครับ พ่อได้หันหน้าหันหลังอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลายดอกครับ บ่หลาย ได้สำเร็จก็เอาดีกว่าอยู่ซื่อๆมันยังเกิดอะไรได้ขึ้นมาเนาะพี่น้อง แต่บ่เฮ็ดก็บ่มีแหละครับ บ่มีอย่างไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ มันก็ต้องลงทุนทั้งนั้นแหละครับ มันก็เฮ็ดยากอยู่มันก็บ่ง่ายคือขอเงินพ่อเงินแม่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอเงินพ่อนี่ง่ายเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันสิเป็นลำหมุนอ้วนดอก มันตระกูลแค่คือหยังแค่อีหยังสักอย่างนี่แหละน้องบอกว่ามันลุ่งเรื่องคือหยังนี่แหละ จำบ่ผิดเอาพี่น้องก็ว่า มันพ่อสิเบิ่งออกบ่ซ้ำนี่ กันฮู้ก็มาบอกเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่ได้ขวดอันหัวมันคือน้องออฟเด้อ น้องออฟเรามักขวดเด้อ <laughs> คนขยันทำเกษตรง่ายๆสไตล์วิรจักรนะครับ น้องชายผมเด้ออีกคนหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นสิเป็นเน้นหัวมันนะครับเป็นกูรูทางด้านหัวมันนี่เลยยอมรับเพราะว่าเราเฮ็ดเราปฏิบัติ แต่ผมสิพาไปเบิ่งไฮ่อ้อยส่วนใหญ่จะเป็นไฮ่อ้อยแหละครับ ไฮ่มันผมมันก็ นอกเหนือจากที่ว่า อันบ่ได้ปลูกอ้อยนะครับ เราถึงจะทำมันนะครับ พักดินนะครับ เอาคลิปนี้เบิ่งซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ